ตัวนี้ผมชอบทดลอง
ครับ
ผมก็จะใช้แมกม่าตามปกติ
คือเอาแมกม่าผสมกับยาฆ่าแมลงตามปกติ
อ่า อ่าปกติครับ
ครับ
ปกติอ่ายาลายาแมลงอ่าเรื่องเพี้ยปกติ
เอาอยู่ปกติ
เอาอยู่ปกติ แต่ผมหยุดตัวนี้นะหยุดตัวนี้
ครับ มองคืองดงดใช้
อ่าแล้ว อ่างดใช้แล้วก็ผมก็ใช้ตัวนี้ก็คือว่าแมลงโอเค
ครับ ครับ
แต่เรามาเช็คสภาพใบแล้วก็คือหนึ่งการเดินการพัฒนาเรื่อยๆได้รอบที่สองเราใช้ตัวนี้เหมือนเดิมอ่าแมกม่าเหมือนเดิมแมลงลาเหมือนเดิมรวมไอ้ตัวนี้
ใช้แมกม่าเหมือนเดิม แล้วกลับมาใช้ปุ๋ยลาวาปกติเหมือนเดิมเป็นยังไงฮะ
แล้วกลับมาใช้ลาวา ครับ ฉลุดรูดมันครับไหลตลอดครับ
รู้รูดมันคือ
คือใบ
ครับใบดีขึ้นยอดพุ่งครับ
ยอดพุ่ง คือถ้าไม่ได้ตัวเนี้ย ยอดมันชะงัก
อ่ะชะงักครับปกติปกติคือไม่ไหลถ้าเราลองใช้ตัวนี้ไปจะเกิดอาการไหลทันทีเลย
อ๋อ แสดงว่าที่ยอดพุ่งยอดแตกใหม่ใบเขียวใบสมบูรณ์ก็เพราะปุ๋ย
ครับลาวา
ลาวา พิสูจน์กับตัวเองแล้ว
พิสูจน์กับตัวเองแล้วครับเพราะผมคนชอบทดลองลองแล้วได้ผลครับ
อืม อย่างนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ ปุ๋ยน้ำลาวา
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวแมกม่ากำจัดเพลี้ยแมลง ผสมกับยาฆ่าแมลงให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
ให้ร้อยอ๋อเต็มสองร้อยครับ
เต็มสองร้อยครับ